สวัสดีฮะ เคยสงสัยกันไหมครับว่า สถาบันที่เรียกว่าเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของไทยเลย อย่างคณะสงฆ์เนี่ย จะก้าวไปพร้อมๆ กับโลกที่ทุกวันนี้ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อเสนอเชิงนโยบายอันหนึ่งที่อาจจะพลิกโฉมวงการพุทธศาสนาของไทย ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้กันฮะ และนี่แหละฮะ คือคำถามใหญ่ที่ท้าทายมากๆเลยว่า สถาบันที่อยู่กับเรามันนานมากๆ จะปรับตัวแล้วก็เติบโตในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ได้ยังไง คือมันเหมือนการปะทะกันเลยนะฮะ ระหว่างประเพณีที่สืบทอดกันมานาน กับเทคโนโลยีที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างจริง ๆ โอเค งั้นเรามาดูกันฮะว่าวันนี้จะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง ก็จะเริ่มตั้งแต่ภาพรวมของศาสนาในยุค เอ ไอ ก่อน แล้วก็ไปดูความท้าทายที่เกิดขึ้น จากนั้นมาเจาะลึก เจ็ด นโยบายปฏิรูปที่เขาเสนอกัน แล้วก็มาประเมินโอกาสกับความเป็นไปได้ และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าอนาคตของคณะสงฆ์ไทยจะเป็นยังไง เอาละฮะ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เราจะมาปูพื้นฐานกันก่อน ว่าศาสนาในยุค เอ ไอ เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง โดยจะมองผ่านมุมมองของคุณดรสำราญสมพงษ์แล้วก็การวิเคราะห์โดยปัญญาประดิษฐ์ด้วยฮะ ประเด็นหลักๆ เลยก็คือโครงสร้างแบบเดิมๆ เนี่ยกำลังเจอกับโจทย์ที่ยากมากเลยนะฮะ ในการที่จะก้าวให้ทันสังคม แล้วก็เทคโนโลยีที่มันไปเร็วซะเหลือเกิน เรียกได้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ที่บีบให้ต้องมีวิสัยทัศน์ใหม่ๆ เพื่อมองไปข้างหน้ากันแล้ว แล้วปัญหาจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ ทำไมการปฏิรูปครั้งใหญ่นี้ถึงกลายเป็นเรื่องที่เอ่อรอช้าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าความท้าทายเรื่องศรัทธาที่คณะสงฆ์กำลังเจออยู่เนี่ย มันมีอะไรบ้าง จากข้อมูลจะเห็นปัญหาชัดเจนเลยฮะ ไล่ตั้งแต่การที่ยังไม่มียุทธศาสตร์ระดับชาติที่ชัดเจน ศรัทธาและความเชื่อมั่นจากคนทั่วไปก็ลดลงเรื่อยๆ แถมทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกดิจิตอลก็ยังขาด ที่สำคัญคือมันเริ่มมีช่องว่างกับคนรุ่นใหม่มากขึ้น วิธีการเผยแพร่ศาสนาก็อาจจะดูเก่าไปหน่อย แล้วก็เรื่องความโปร่งใสในยุคนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเลย สถานการณ์แบบนี้มันก็ชี้ให้เห็นนะฮะว่าโครงสร้างแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะไม่ยั่งยืนอีกต่อไปแล้ว แต่ก็นะฮะ ในทุกวิกฤตมันก็มีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ เหมือนกับคำพูดนี้ที่บอกว่า เป้าหมายคือการฟื้นศรัทธาและสร้างความหมายใหม่ ซึ่งคำพูดนี้แหละฮะ ที่จะเป็นเหมือนสะพานพาเราไปดูทางออกที่น่าจะมีความหวังอยู่ และนี่คือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่เราจะมาดูกันในวันนี้เลยฮะ นั่นก็คือ เจ็ด นโยบายเพื่อการปฏิรูปที่เขาเปรียบเหมือนเป็นแผนที่เลยนะ ที่จะนำทางคณะสงฆ์ไทยให้ก้าวข้ามความท้าทายต่างๆ ไปสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างมั่นคง นโยบายทั้ง เจ็ด ข้อเนี่ย จริง ๆ แล้วมันตั้งอยู่บน สาม เสาหลักที่แข็งแรงมาก ๆ เลยฮะ นั่นก็คือ หนึ่ง. ฟื้นฟูศรัทธา สอง. สร้างศาสนทายาทรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ และ สาม. ขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เป็นกรอบความคิดที่ต้องบอกว่าชัดเจนแล้วก็ทรงพลังมากเลยทีเดียว ก่อนจะไปดูนโยบายข้อแรกกันนะฮะ อยากให้ลองดูตัวเลขนี้กันก่อน สี่หมื่น กว่าแห่ง
นี่คือจำนวนวัดทั่วประเทศไทยนะฮะ คือมันเป็นเครือข่ายทางสังคมที่ใหญ่มากจริง ๆ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่มหาศาลเลย ถ้าหากมีการบริหารจัดการที่ดีพอ นโยบายข้อแรกเลยฮะ เลยมุ่งเป้าไปที่การสร้างยุทธศาสตร์พุทธศาสนาแห่งชาติในระยะยาว คือมองไปข้างหน้าถึง ยี่สิบ ปีเลย พร้อมกับมีแดชบอร์ดที่เปิดให้คนทั่วไปเข้ามาดูได้ด้วยนะ เพื่อติดตามความคืบหน้ากันแบบปีต่อปี จุดที่น่าสนใจมากๆก็คือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ที่เมื่อก่อนอาจจะอยู่แค่ในกระดาษนะให้กลายเป็นการลงมือทำจริง ๆ ที่ทุกคนตรวจสอบได้ อันเนี้ยจะเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงเรื่องความโปร่งใสชัดเลยฮะ คือจากวิถีเดิมๆที่เราอาจจะต้องฟังคำอธิบายอย่างเดียว ก็จะเปลี่ยนมาเป็นการเห็นข้อมูลจริง ๆ กันเลย การตรวจสอบที่เคยใช้คน ก็จะเปลี่ยนมาเป็นระบบ Open Table Data แล้วก็ใช้ เอ ไอ ช่วยตรวจสอบ ส่วนเรื่องการเงินที่เคยไม่เปิดเผย ก็จะกลายเป็นงบประมาณดิจิตอลที่โปร่งใส ทั้งหมดนี้ก็จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาได้นั่นเองฮะ ทีนี้มาดูเรื่องการสร้างคนกันบ้างฮะ นี่คือชุดทักษะที่จำเป็นสำหรับศาสนทายาทยุคใหม่เลย เริ่มตั้งแต่ความรู้ด้านดิจิทัล ต้องมีทักษะทางสังคมแล้วก็การให้คำปรึกษาด้วย ต้องรู้จักนำธรรมะมาประยุกต์ใช้กับเรื่องสมัยใหม่ แล้วก็ต้องมีภาวะผู้นำยุคใหม่ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้พระสงฆ์สามารถเป็นที่พึ่งทางใจกับสังคมยุคนี้ได้อย่างแท้จริง ลองนึกภาพตามนะฮะว่าวัดจะเปลี่ยนไปเป็นศูนย์กลางของชุมชนอย่างเต็มรูปแบบ คือไม่ได้เน้นแค่เรื่องพิธีกรรมอย่างเดียวแล้ว แต่จะกลายเป็นพื้นที่ดูแลสุขภาพจิต เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านดิจิทัล เป็นที่จัดกิจกรรมของชุมชน รวมถึงมีพิธีกรรมที่ปรับให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นด้วย คือกลายเป็นฮับของชุมชนจริง ๆ มาถึง สาม นโยบายสุดท้ายกันบ้างฮะ กลุ่มนี้จะเน้นการขยายภารกิจให้กว้างขึ้นไปอีก อย่างเช่น การเผยแผ่สู่สากล โดยอาจจะใช้ Buddha Digital Studio หรือ เอ ไอ Chatbot มาช่วยสร้าง Soft Power ในระดับโลก แล้วก็มีการตั้งห้องปฏิบัติการนโยบายพุทธศาสนาขึ้นมาเลยนะฮะ เพื่อให้ยุทธศาสตร์มันปรับเปลี่ยนด้วยตลอดเวลา ไม่ใช่เอกสารที่ตายตัว และสุดท้ายก็คือการฟื้นฟูเยาวชน ด้วยการทำโครงการสร้างสรรค์ร่วมกับครีเอเตอร์ต่างๆ เพื่อเชื่อมช่องว่างระหว่างวัยให้ได้ เอาละฮะ พอเราเห็นวิสัยทัศน์ที่ดูยิ่งใหญ่ไปแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ได้เวลากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันบ้าง เราจะมามองอีกด้านหนึ่งอย่างสมดุลกันนะฮะ เพราะแน่นอนว่าทุกแผนการใหญ่ๆ เนี่ย มันย่อมต้องเจอกับอุปสรรคและความท้าทายอยู่แล้ว คือถ้าเราลองชั่งน้ำหนักดูนะฮะ ด้านหนึ่งเนี่ยมันมีศักยภาพสูงมากที่จะสร้างผลกระทบเชิงระบบได้เลย เป็นการสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาขึ้นมาใหม่ เป็นการปรับสถาบันหลักให้ทันสมัย แล้วก็สร้างความหมายใหม่ให้กับสังคม แต่อีกด้านหนึ่งอุปสรรคก็ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะฮะ ทั้งโครงสร้างกฎหมายที่อาจจะยังจำกัดอยู่ ข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ ความพร้อมด้านดิจิทัลในพื้นที่ห่างไกล ไปจนถึงความตระหนักรู้เรื่องเทคโนโลยีของคณะสงฆ์บางส่วนเอง เป็นการเดิมพันที่สูงมากจริง ๆ ฮะ แล้วแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนหัวใจสำคัญของข้อเสนอนี้กันอีกครั้ง พร้อมกับมองไปข้างหน้าถึงอนาคตของคณะสงฆ์ไทยด้วยกัน
ถ้าจะให้สรุปหัวใจที่สำคัญที่สุดของข้อเสนอนี้เลยนะฮะ มันคือการเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับรากฐานเลย คือเปลี่ยนจากการกระทำในเชิงสัญลักษณ์ ไปสู่การปฏิบัติงานที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจริง ๆ มีความโปร่งใส และมีชุมชนเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง
มีคำพูดหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่ผมว่ามันสรุปภาพทั้งหมดได้ส่งพลังมาก ๆ เลยฮะ เขาบอกว่าไม่ใช่องค์กรใหญ่ที่เดินในความมืดอีกต่อไป นี่คือภาพของคณะสงฆ์ในอนาคตที่ต้องชัดเจน ต้องมีทิศทาง แล้วก็ต้องพร้อมรับผิดชอบต่อสังคม
สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญนี้ ให้เราทุกคนได้ลองกลับไปคิดกันต่อนะฮะว่า ในยุคที่ เอ ไอ กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลกของเราไปอย่างสิ้นเชิง ศาสนาจะยังคงสร้างความหมายให้กับสังคมได้อย่างไร ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบนะฮะ